สวัสดีครับท่านที่เกิดปีมะเมีย ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ท่านที่เกิดปีมะเมียเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนเลยอาทิตย์แรกของเดือนอาจจะดูดีนะครับ อาจจะดูดีการเงินดีเสน่ห์ดีโชคลาภดีวันเดือนนี้ทั้งเดือนเลยมันเสน่ห์มันขึ้นดี <laughs> นะแต่ท่านต้องระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้น การงานดีนะครับ การงานดีการเงินดี แต่ระวังเรื่องความรักไว้มะเมียนะครับ ระวังเรื่องความรักให้มากๆท่านเดือนนี้ท่านอาจจะไปทำผิดศีลผิดธรรมนะครับ ระวังนะครับเตือนย้ำเตือนเลยว่าให้ระมัดระวังไว้ท่านที่เกิดปีมะเมียเสน่ห์มันจะขึ้นดี เพราะฉะนั้นเดือนนี้อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของของเรา พยายามอย่าไปไปยุ่งไปข้องเกี่ยว อย่าไปเอามาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ <coughs> อย่าผิดศีลอย่าผิดธรรม อย่าอย่าทำกรรม ระวังนะครับ ท่านจะหักห้ามใจไม่อยู่ อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะเรื่องความรักนี่แหละนะมันจะมาพิชิตหัวใจท่านทำให้ท่านตกหลุมพรางพญามารมันจะทำท่านจะนำพาท่านไปสู่อเวจี หากแม้นว่าใครที่มีนะครับมีเรื่องความรักไม่ค่อยดี หรือไปแอบรักใครรักชอบใคร หรืออยากได้ใครสักคนหนึ่ง ดูให้ดีครับ <coughs> ดูให้ดี มันเป็นวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรเลยล่ะ เรียกว่าเดือนนี้เดือนเดือนที่ท่านจะต้องระมัดระวังตัวให้มากไอ้เรื่องความรัก <coughs> มันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ ตกหลุมพรางตกหลุมรักเข้าไปแล้ว <coughs> เรื่องเงินดีนะครับ เรื่องงานดีเงินดี รอบข้างดูดีเลยนะ การงานอะไรมันเลิศเลอ perfect มันแหมดีจังเลย ขอให้เป็นดังที่ลุงทำนาย <coughs> <laughs> คอแห้งอีกแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมผู้ฟังใครที่ ติดตามลุงมา ทำใจไว้บ้างนะ <coughs> เดือนนี้ครับคนเกิดปีมะเมีย นะ ดวงของท่านมีโอกาสมีโอกาสมากๆเลยจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้จากผู้เฒ่าผู้แก่จากได้จากคนสูงอายุ นะ โอกาสของท่านดีๆเกิดขึ้นการเงินนี่มีโอ้หลั่งไหลมาเลย ไม่รู้ทำอะไร นะครับ ทำดีก็ได้ดีนะทำไม่ดีท่านก็ได้ไอ้ของไม่ดีมาเหมือนกัน <coughs> จำไว้เลยนะครับระวังไว้ ไอ้เดือนเนี้ยเดือนเดือนแห่งมหาเสน่ห์แห่งโชคลาภ นะครับคนเกิดปีมะเมียมีโอกาส นะครับมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก ฟ้าใหม่สดใสเลย แต่สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังให้มากเลย เนี่ยไอ้เรื่องความรัก นะให้เรื่องความรักนะท่านแอบไปมีมีรักมีกิ๊กมีอะไรก็แล้วแต่มีโอกาส ที่ท่านจะถูกจับผิดได้ นี่ข้อหาหนึ่งนะอาจจะโดนจับได้นะครับถ้าท่านทำตัวไม่ดี หรือ ท่านแอบไปชอบใครรักใครชอบใครและไอ้คนคนนั้นลุงขอบอกเลยว่ามันมีเจ้าของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภานี้คนเกิดปีมะเมีย ระวังไว้นะระวังจิตใจของตนเอง บางทีมันไม่ใช่เรื่องเรื่องความรักไอ้ที่ไปเอาของเขามาหรอกบางทีกลายเป็นเรื่องสิ่งของ อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้ของของเขา นะให้ระวังแต่มุมกลับกันอีกมุมหนึ่ง มะเมียนะครับระวังท่านจะเสียของรัก ระวังให้ดี นะท่านจะเสียของรักคนรักของท่านอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ นอกใจท่าน <laughs> หมาคาบไปแดก <laughs> ระวังไว้นะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงอ่ะนะอาจจะเกิดขึ้นจริง อันนี้ก็อยู่ที่วิบากกรรมเราทำกรรมอะไรไว้มันเป็นเวรกรรมนะ หากแม้ว่าเราเคยไปแย่งของเขาหรือเราเคยนอกใจเขา เคยเราเคยนอกใจสามีภรรยาเดี๋ยวไอเดือนพฤษภานี่แหละโดนมั่ง มันจะรู้สึกบ้าง นะครับนะแต่ก็อยู่ที่คู่ครองของเราแหละ นะว่าเขาจะซื่อสัตย์กับเราไหม แต่ถ้ามันเป็นวิบากกรรมมะเมียหลีกไม่พ้นหนีไม่ได้รับกรรมไป ให้รู้จักความชอกช้ำและกรรมใจ นะครับ กรรมสิ่งใดที่เราทำ เราก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้นครับท่านที่เกิดปีมะเมีย ลุงขอเตือนไว้ใครที่กำลังทำไม่ดีทำผิดทำพลาด นะคิด คิดอกุศล คิดอยากจะเอาของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือสิ่งของอย่าไปเอา เพราะว่าผลกรรมมันจะตามมาในในเดือนพฤษภา ตามมาก็ชอกช้ำและกำใจแล้วงานเนี้ยแต่ลุงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องคนรัก มะเมียนะครับระวังให้ดี รีบขอขมากรรมรีบยุติรีบดับไฟ หากแม้นว่าใครกำลังทำกรรมเรื่องความรักอยู่รีบดับไฟเก่าดับไฟใหม่ นะโยนถ่านน้ำดับ ทำซะนะครับ มาดูถึงเรื่องการเงินมะเมียครับการเงินท่านดีมากเลยเดือนนี้กับเรื่องการงานและก็เรื่องโชคลาภ ท่านจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนงามพอสมควรสมน้ำสมเนื้อ ลุงขอแนะนำนะครับนะแล้วแต่ความเชื่อนะ ในเดือนพฤษภานี่นะครับคนเกิดปีมะเมียหากแม้นท่านได้เข้าร่วมพิธีกรรม ทางศาสนาทางพราหมณ์นะ ไปกราบไปไหว้ขอพรจากเทพเทวดาโอ้โหดีเลยครับ นะได้ถือศีลบำเพ็ญเพียรได้ปฏิบัติธรรม นะรีบทำเลยครับรีบทำก่อนที่จะถึงเดือนพฤษภาเอาตั้งแต่เดือนนี้เลย <laughs> ได้ฟังก่อน ปล่อยปลาเยอะๆทำบุญเยอะๆบูชาราหูใครที่ดวงตกดวงขาด ไปฟังนะครับคลิปที่ลุงทำไว้ ดวงชะตาตกราหูไอ้คลิปนั้นเสียงไม่ค่อยดีลุงเพิ่งจะเริ่มเอามิกมามิกอัดเสียงมาทำเสียงมันก็เลยไม่ดียังปรับไม่เป็น แต่เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับนะลุงต้องขอโทษโทรศัพท์บางคนบางเครื่องอาจจะเร่งเสียงไม่ได้ นะครับอาจจะเสียงไม่ค่อยดี <coughs> แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับนะเอาเป็นว่าคนเกิดปีมะเมียนะครับเดือนนี้ดวงดีมากๆนะชะตาชีวิตแต่มันจะผิดอยู่อีตรงขอโทษนะ ฟังแล้วน่าจะอาจจะบางคนบอกรำคาญ ไอ้เรื่องความรักเนี่ยเรื่อง เรื่องฉันเรื่องเรื่องไปแอบไปชอบของคนอื่นเขาเนี่ย นะถ้าใครไม่มีนะครับใครไม่ได้ทำก็โชคดีไปไม่ต้องคอมเมนต์บอกเขาหรอกนะ <laughs> ใครมีก็ฟังไปเฉยๆไว้แต่ถ้าใครที่กำลังสร้างเวรสร้างกรรมก็ระวัง หยุดนะครับอย่าไปทำ ลุงบอกได้เลยเป็นวิบากกรรมกรรมเวรแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภานี้นะครับคนเกิดปีมะเมีย นะครับลุงขอเตือนเลยว่าอย่าได้ผิดศีล นะครับอะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราอย่าไปยุ่งผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านลูกหลานชาวบ้านพรากผู้เยาว์ไม่ต้อง ยิ่งอายุมากๆนะมะเมียนะมันเหมือนก็เรียกว่าอะไรไอ้โคแก่อยากกินหญ้าอ่อนเห็นไหม ไก่แก่แม่ปลาช่อน เดี๋ยวก็จะว่าเอา เราทำตัวของเราดีๆให้เป็นที่น่าเคารพศรัทธาเชื่อถือของลูกหลาน นะกับเพื่อนบ้าน เราทำตัวไม่ดีเพื่อนบ้านก็นินทา นะครับเขาก็ไม่อยากคบหากับเราใครอยากคบด้วยล่ะ ใช่ไหมโอ้ไอ้นั่น เข้าบ้านไอ้นี่เข้าที่ไหนพังที่นั่นเข้าที่ไหนบ้านนั้นแตกที่นั่นเหรอ <laughs> ลุงเคยเห็นนะ มีผู้หญิงอยู่คน ไม่ต้องผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันนะผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะมีสมมติมีอยู่คนหนึ่ง เข้าไปนี่นะครอบครัวผัวเมียเขารักกันดีเลยยายคนนี้ไอ้คนนี้เข้าไปเรียบร้อย นะปะฉะดะ โอ้โหไม่ไหวเลย <laughs> บ้านเขาพังหมด นะครับขึ้นชื่อเลยละกันในในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยเขาบอกโอ้ยอีนี่ไปที่ไหนไอ้คนนี้เข้าที่ไหน หมด ครอบครัวเขาแตกหมด เพราะฉะนั้นครับเวรกรรมมันมีจริงมาเมียนะ นี่เดือนพฤษภานี่ลุงเน้นเตือนเรื่องความรักหรือเรื่องเสียของรัก มาเมียครับระวังนะถ้าท่านถ้าท่านไม่ไปแย่งของเขามาไม่เอาของรักเขามาท่านก็ระวังไว้ตัวท่านเองอาจจะเสียของรัก ของรักอาจเป็นอะไรก็ได้ที่ท่านรักมากเลยโอ้รักสามีมากรักภรรยามากเลยโอ้ยมันเอาไปกินท่านนี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับฟังพยากรณ์ของลุงแล้วท่านจงดูแลเอาอกเอาใจทนุถนอม นะของรักของท่านให้ดี ไม่ใช่เช้าด่าเย็นบ่น ไม่เอานะ เช้าด่าเย็นบ่นสะกิดก็ไม่ได้ ยันตกเตียงไปเลยไล่ออกนอกห้องอีก <laughs> เดี๋ยว จำไว้นะครับ สามีภรรยา นะครับเขาหิวข้าวก็ให้เขากินข้าว เห็นไหม เออถ้าท่านไม่ให้เขากินข้าวเดี๋ยวเขาไปหากินนอกบ้านแล้วท่านจะเสียใจโอ้ข้าว เพื่อนบอกเฮ้ยทำไมไม่กินมากินข้าวอะไรนอกบ้านเพื่อนไอ้ไอ้นั่นบอกโอ้ หม้อข้าวกูบูดว่ะ <laughs> เมียไม่ได้หุงข้าว <laughs> เอ้ยเวรกรรม อ้าว สรุปรวมความว่าเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของมะเมียดวงการเงินดีการงานดีโชคลาภดีเออลาภก้อนใหญ่ด้วยนะ บูชาราหูไหว้เทพเทวดาถือศีลปฏิบัติธรรมไว้นะครับมะเมียนะครับมองอันนี้ฟังเรื่องดีนะ อาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่มโหฬารเลย ฮาลูฮาลาเลยนะมีสิทธิ์เลยนะ <coughs> มีสิทธิ์มากๆเพราะฉะนั้นครับคนเกิดปีมะเมียใครที่ดวงไม่ดีรีบไปสะเดาะเคราะห์สืบชะตา นะครับ ต่อดวงเสริมดวงอะไรให้ให้หนักเลยนะเพื่ออะไร เพื่อรองรับเตรียมรับโชคลาภหรือวาสนาบารมี มันจะมา หากแม้นท่านไม่ไม่เทรากฐานให้ดีนะเดี๋ยวมันก็รับไม่ได้อะพอรับไม่ได้ฐานไม่ดีมันก็ถล่มใช่ไหมเออ ถล่มเลยนะถ้าฐานไม่ดีนะท่านนะมะเมียถ้าฐานไม่ดีพฤษภานี่นะโอ้โหโชคลาภมหาศาลหลายพันล้าน ท่านไม่ได้เลยนะพังหมดอดไปที่อื่น ถึงมานะครับถึงท่านได้โชคได้ลาภมาก็เป็นทุกขลาภ ระวังนะ ฟังให้ดีนะคนเกิดปีมะเมีย อย่ามัวแต่ไปฟังเรื่องไอ้ความรักชู้สาวเอาผัวเอาเมียเขานะแล้วก็จะมาว่าลุง ลุงก็ว่าลุงเป็นหมอดูชาวบ้านที่พูดอะไรขยายความได้ดีแล้วนะแต่บางคน มันเหมือนแบบมีอคติ ฟังให้มันทั่วลุงพูดกว้างๆอธิบายได้แจ่มแจ้งเลยละ มะเมียครับ หากแม้นท่านมีบุญวาสนาดีท่านประพฤติดีท่านลำบากลำบนติดขัดมาตลอดเลยตั้งแต่มกรามาไม่ดีหรือตั้งแต่ปีที่แล้วหรือมาสามปีมันยังไม่ดีเลยเนี่ย เนี่ยฟังลุงตอนนี้เนี่ยเดือนเนี้ยเนี่ยเนี่ยลุงทำก่อนล่วงหน้าเนี่ย ลุงขอให้ท่านเร่งปฏิบัติสร้างบุญสร้างบารมีท่านเยอะๆอย่าขี้เหนียวอย่าขี้ตนี อย่าโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตใครอย่าด่าอย่าซุบซิบนินทาอย่าให้ร้ายคนอื่น ท่านลองทำดู นะครับถือศีลปฏิบัติธรรมปล่อยวาง นะ ไม่ใช่นั่งกรรมฐานอยู่นั่งสมาธิอยู่ นึกขึ้นได้แหม เดี๋ยวจะไปด่าอีกคนนั้นจะไปไหว้คนนี้ <laughs> จิตมันไม่นิ่งจิตมันไม่บริสุทธิ์มันบารมีไม่ขึ้นหรอก คนที่นั่งสมาธิกรรมฐานเนี่ยนั่งกรรมฐานเนี่ยนั่งนิ่งดำรงตัวตรงดำรงจิตมั่นนะแต่สมองนี่คิด คิดเรื่องไม่ดีอ่ะ ไม่ได้อะไร นะครับนะมะเมียครับคิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆลุงบอกแล้วนะ ถ้าวาสนาบารมีมาถึงดวงของท่านในเดือนนี้พฤษภาท่านจะลืมตาอ้าปากได้ สิ่งที่ท่านควรทำคือหนึ่ง สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ซะ ถวายเทียนพรรษาเติมน้ำมันตะเกียงถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรปล่อยนกปล่อยปลาบริจาคทรัพย์ ตัวเองอย่าขี้เหนียวอย่าขี้งกอย่าโกหกอย่านินทาชาวบ้านอย่าแย่งของสมบัติอันเป็นที่รักของผู้อื่น นะจะเป็นอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่อง เอ่อความรัก นะบอกให้แล้วก็อย่าอย่าทำผิดกันแล้วกัน เหมาะที่สุดเลยถ้าท่านปฏิบัติธรรมลุงบอกไปได้เลยถ้าคำพูดคำทำนายของลุงเป็นจริงนะจะมีมะเมียหลายคนโชคดี โชคดีเลยนะ <coughs> แต่ระวังนะเสียของรักมันเป็นทุกขลาภเดือนนี้จำไว้เลยว่าโอ้ยตายแล้วถ้าถูกหวยมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตขายที่ขายทางได้อุ้ยเป็นไงวะเนี่ย ไม่แน่นะลุงบอกไว้ก่อน ใครจะขายที่ใครจะขายตึกขายคอนโดก็ไม่แน่หรอกเดือนนี้อาจจะขายได้แต่จะมีเสียของรัก แลกกัน เพราะฉะนั้นเราไม่อยากเสียของรักเราก็ไปปฏิบัติสร้างบุญบารมีใครรู้ตัวว่าชะตาขาดตกราหูคอขาด หรือคือคาคอตกพญานาคราช ไปบริจาคโลหิต บริจาคไม่ได้ทางทางสภากาชาดเขามีให้ซื้อนะรู้สึกจะมีให้ซื้อซื้อ เอาเงินบริจาคนั่นแหละ ไม่รู้นะลองไปติดต่อดูนะ นะมะเมียนะ รีบทำนะครับแล้วก็เน้นเลยเรื่องปล่อยปลา ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์อะไรพวกนี้ทำนะครับ นะทำนะส่วนมะเมียที่ เอ่อมีแต่เวรแต่กรรมไม่คืนสักทีเลยนะ ต้องทำเลยนะมีเช่นนั้นเดี๋ยวถ้าสร้างกรรมต่อก็เป็นเรียบเป็นเรื่องอีก นะครับเป็นเรื่องอีก เอามีเรื่องอีกต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งคนเกิดปีมะเมีย ระวังเรื่องมีเรื่องกับ บุตรหลานหรือลูกน้องหรือบริวารระวังนะครับ ระวังจะพวกบริวารจะก่อเรื่อง มีปัญหา เกิดขึ้นนี่ให้ระวัง อาจจะมีเรื่องมีความมีคดีความ ลูกน้องบริวารอาจจะลักของหรือขโมยของ หรือตัวท่านเอง ระวังนะครับลูกหลานท่านอาจจะไปมีเรื่องมีคดีความอะไรเกิดขึ้นหรือลูกน้องบริวารคนงานคนใช้ หรือคนอายุน้อย อาจจะมีเรื่องกับท่านถึงขนาดฟ้องร้องกัน ระวังให้ดีนะครับระวังให้ให้มากเลย นะครับอ่ะขอให้โชคดีครับวันนี้มะเมียคลิปนี้มะเมียพูดเยอะเลย <laughs> สมกับที่รอคอยโชคดีครับทุกคนครับคนเกิดปีมะเมีย จากลุงชาติเทพยากรหมอดูชาวบ้าน อย่าลืมครับสนับสนุนลุงด้วยนะครับสร้อยประคำไม้มงคลนะครับ